ขอบคุณคุณแอดขอบคุณไอ้นั่งกันยายังหัวเราะอยู่ไอ้นั่งจะกลับถึงอยุธอยุธยามือไหนไอ้ บุญบั้งไฟมาอีกบ่บุญบั้งไฟแหม สวัสดีครับไอ้เบ้าเกียร์เบ้าเกียร์สวัสดีครับเบ้าเกียร์สวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นจังได้เบ้าเกียร์เป็นจังได้สบายดีบ่ ครับวันอาทิตย์อ๋อที่ที่ผ่านมาตาเนึ่งตาเนึ่ง ตาเนึ่งงับนะครับ <laughs> จากเบ้าเกียร์ จากน้องเพชรสบายดีเบ้าเกียร์นะครับจากคุณยันนะครับ สวัสดีครับคุณลาดสวัสดีครับคุณพึ่งเอ้ยคุณเมลสวัสดีครับคุณเมลคุณพึ่งพนาขอโทษ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีน้องเพชรนะครับ มัก สงสัย สงสัย สงสัยสันของหลายเสียงเงียบ สาวลาวใต้พากินพาเที่ยวสวัสดีครับสาวลาวใต้ยากหลายยากหลายบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เกีย ขอบคุณสาวลาวใต้หลายๆด้วยครับ เพราะว่าผมเสียงแหบเสียงแหบจะได้ตากแดดเบิดมือเนี่ย ดีครับเบาเกียวันนี้ จะได้ <laughs> คุณสมใจสวัสดีค่ะจากคุณเมลนะครับ สวัสดีค่ะคุณสมนะครับสาวลาวใต้พากินพาเที่ยวนะครับสวัสดีครับ ทุกท่านเด้อนะครับจากไอหนึ่งนะครับขอบคุณหลายๆเด้อทุกท่านเด้อมาทักทายนะครับขึ้นบ่ดนนะครับเอาจากสามสิบนาทีกับพ่อ ขึ้นทดส่งงานเพิ่น ขอบคุณหลายๆสวัสดีสาวลาวใต้นะครับ จากสาวอินนะครับมักเสื่องก็ดีจ้าคุณนายสมงีโดยโดยนะครับสวัสดีทุกท่านค่ะนะครับจากสาวลาวใต้นะครับสบายดีทุกคนมักสวัสดีคนมักเซิงนะครับจากเกียรตินะครับ น้องจีจีคนดีสวัสดีค่ะนะครับจากคุณเมลนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับเด้อเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับ ดีจ้า ดีจ้าพี่วันนี้ที่ห้วยพึ่งนะครับมาเด้อกินข้าวครับผมขอบคุณหลายๆเด้อสาวลาวไตเด้อขอบคุณหลายๆที่เอิ้นกินข้าวนะครับขอบคุณหลายๆครับ กินข้าวแรงครับหยังเนาะมากินเตเว่นท่านเนาะ แซ่บๆเด้อครับแซ่บๆเด้อแซ่บๆแซ่บๆขอบคุณหลายๆครับ สบายดีสาวลาวใต้เลิฟเลิฟนะครับจากท่านผอนะครับ ต้มเครื่องในปลาต้มเครื่องใน งัวหรือต้มเครื่องในหมูบ่นอ พี่ห้อยขึ้นมากดไลค์นะครับพี่ห้อยขึ้นมากดไลค์ <laughs> ใครนอพี่ห้อยนี่นอท่านผอ เพิ่งได้ยินนะพี่ห้อยนั่น จีบสาวอยู่บ่คอยได้เม่นเด้อ สาวเล่าอย่างดีเฟ้ยคักเนาะ ขอบคุณมากๆนะครับวันวักเซิงนะครับจากคุณเอียนนะครับสัมภเวสีสวัสดีครับสัมภเวสีสวัสดีครับสวัสดีนะครับ ขอบคุณสาวอินหลายๆด้วยครับ ไอ้หนึ่งจีบสาวเล่าตีฮ่าฮ่าฮ่าจากคุณแอนมา ขอบคุณมากๆเด้อสัมภเวสีขอบคุณท่านผอขอบคุณคุณเมลขอบคุณสาวอินนะครับขอบคุณไอ้หนึ่งกัญญาขอบคุณพี่สาธรขอบหนึ่งบาวเกียน้ำเด้อ ขอบคุณท่านสัมภเวสีด้วยนะครับ